ต่อไปครับถามมาว่าแฟนผมอายุ 27 เป็นคนรูปร่างผอมสูง ไม่อ้วน ไม่มีไขมัน แต่มีหน้าอกเล็ก แต่ก็ไม่เล็กขนาดคัพ A นะฮะจึงอยากจะเรียนถามว่ามีอาหารอะไรครับที่กินแล้วสามารถเพิ่มขนาดเต้านมของแฟนได้ มีท่าการออกกำลังกายท่าไหนที่สามารถทำให้หน้าอกของแฟนใหญ่ขึ้น และถ้าต้องการจะผ่าตัดไม่ทราบว่าจะเป็นอันตรายและมีผลข้างเคียงไหมเช่นจะทำให้เกิดมะเร็งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วทำแล้วนะฮะหมายถึงว่าผ่าตัดหน้าอกนะจะทำให้มีผลกับการให้นมลูกไหมครับ
กรณีที่หน้าอกเล็กเนี่ยวิธีที่ให้เร็วที่สุดให้โตก็เหมือนกับเคยเห็นนักยกน้ำหนักไหมคุณฮาร์ด
นักเพาะกาย
ที่เราเพาะกาย
นักเพาะ
เพาะกายเพาะ
ใช่
กาย
กาย
เพาะกายเนี่ยเขาต้องกินโปรตีน
ใช่
แต่คุณผู้ชายเนี่ยต้องการกล้ามเนื้อโอ้โหเขาใหญ่เชียวนะคะอันนี้คือโปรตีนแต่คุณผู้หญิงเนี่ยตัวเต้านมเนี่ยประกอบด้วยไขมันเป็นส่วนใหญ่ ถึงนุ่มนวล
อ๋อมันถึงหน้า
ค่ะถึงนุ่มนวลฉะนั้น
แพคเกจจิ้งหน้าจับต้องเพราะไขมันที่ทำให้นุ่มนวลครับครับ
ไขมัน ค่ะฉะนั้นก็รับประทานอาหารไขมันและโปรตีน
โอ้
นะคะ
เอ๊ะอย่างนี้มันไม่ไปนุ่มไปส่วนอื่นแล้วฮะก้นเกินอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมัน
ก็จะต้องใช้การออกกำลังกายร่วมด้วยคือวิธีเพิ่
อ๋อคือกินเข้าใจละ
มเต้านมเร็วที่สุดคือการเพิ่มน้ำหนัก
เพิ่มน้ำหนัก
มันก็จะเพิ่มทุกส่วนนะคะโดยเฉพาะคนที่อายุไม่มากถ้าคนอายุมากนี่เพิ่มไขมันมันจะไม่เพิ่มตรงนั้นมันจะไปเพิ่มตรงตะโพกตรงหน้าท้องแต่สาวๆที่ร่างกายยังเจริญเติบโตอยู่นะคะเมื่อไหร่เพิ่มโปรตีนเพิ่มไขมันจะเพิ่มหน้าอกด้วย
ตรงสะโพก โอ้แล้วเราก็
ได้ผลเร็วที่สุดการผ่าตัดนี่ก็เป็นทางเลือกคือใจร้อนแบบ วันเมื่อวานยังแฟบวันนี้โผล่ขึ้นมานะคะก็จะเร็วขึ้นแต่การผ่าตัดนั้นถามทางการแพทย์ว่าแนะนำไหมส่วนใหญ่ไม่ค่อยแนะนำนะคะโดยเฉพาะหมอสูติแพทย์นะคะพามาถามแต่ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยถ้าดีก็ดีแต่ถ้าไม่ดีนะคะอาจจะทำให้กายจะความนุ่มนวลกลายเป็นแข็งกระปกไปเลย
ค่ะ
อ้าว
นะคะก็เรียกว่ามีพังผืดด้านใน
ครับ
แล้วบางทีสองข้างไม่เท่ากันอีกนะคะหรือบางท่านมีปัญหาเรื่องอักเสบมีปัญหาเรื่องมันไม่เหมือนธรรมชาตินะคะและสมัยก่อนนี่อาจจะมีการใช้ถุงน้ำเกลือมีการแตก
โอ้
ค่ะ
ได้ด้วย
โอ้
อุ้ย
นะคะปัจจุบันเปลี่ยนเป็นซิลิโคนเหลวก็อาจจะไม่แตกนะคะแต่ยังไงก็ตามอันนี้ก็จะมีอันตรายกว่าการที่โตโดยธรรมชาตินะ
ครับ
เสี่ยงกับมะเร็งไหมคะท่านนี้คือกังวลอีกเรื่องหนึ่งว่านอกจากอันตรายที่หมอเล่ามาทั้งหมดเนี่ยผลข้างเคียงเช่นมะเร็งมีผลไหมผลกับการให้นมบุตร
ค่ะการเสริมเต้านมนี่ไม่เป็นมะเร็งถ้าเลือกวัสดุที่ปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องการให้นมลูกนะคะสามารถให้นมลูกได้
เอาละครับนะฮะ
นะคะ